แย่ก็แย่
สามสิบเอ็ดตอนนี้เอาเท่าไหร่ข้างหลัง
มาแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้เรามาถึงปตทเวลานัดหกโมงเช้าเป๊ะๆนำโดยมี พี่เตยนะครับมีสองคันนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่เตยจะพาไปเชือดว่างั้นแต่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเอาแบบร้อนๆมีป่ะครับ เอาเอาสามไม้ครับข้าวเหนียวสิบบาทครับ ครั้งแรกอะไรนะกี่เรื่องเป็นสีส้ม
เออ
<laughs> ไอ้ครั้งแรกแรกๆเลยสีฟ้าก่อน
เออ
<laughs> สีฟ้ามันสีส้มตอนนี้กี่เรื่องเป็นสีแดง ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> รถล้ม
จะจอดไหมเหรอวังสะพุงอ่ะหรือว่าจะไปเลย
ไปทางขึ้นก็ได้พี่
ทางขึ้นตรงไหนได้ใช่ไหมไปไปเลยใช่ไหม
ไปจุดจุดเซตของก็ได้พี่
จอดเช็คของอยู่วังสะพุงไม่ไม่ไม่จอดแล้วเดี๋ยวดูอาการกัน
มันไกลไหมล่ะ ได้ได้
เออแต่ถ้าอยากจอดก็บีบแต่บอกเลยแต่หลักๆคือไม่จอดแล้ว
มัน แล้ว
เจ็ดโลเจ็ดโลเอง
เจ็ดโล
เนี่ยทางเนี่ยทางคอนกรีต
ใช้เวลาครึ่งวัน
เฮ้ยทางคอนกรีต
เฮ้ยคอนกรีต <laughs> คอนกรีตทางดีขี่สบายโอ้อุตส่าห์เอากล้องใหญ่มาก็ต้องใช้บ้างเลยไม่รีบไม่รีบทั้งวันเรื่อยๆ
โอ้คือบ่มีเน็ต
วันนี้เรามาถึงภูโปกเดี๋ยววันนี้ช่างเตยจะพาไปไหนไม่รู้ครับพารอดไม่รอดก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยสองกิโลกลับบ้าน
ระยะทางแค่
น่ารอด แย่ก็แย่
สามสิบเอ็ดตอนนี้เอาเท่าไหร่ข้างหลัง
พื้นฐานเท่าไหร่นะพี่
เอาข้างหน้ามันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบยี่สิบ
เอาเอาเอายี่สิบห้า
อ่า
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
พอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ไม่เมื่อกี้เท่าไหร่นะอันนี้
โอ้ไว้ก่อนจำไม่ได้
สามสองก็เหรอ
โอ้
ไม่มันเติมได้มันยังไม่ถึงไหนเลยยี่สิบสองเอาเท่าไหร่นะยี่สิบห้า
เออ ยี่ห้ายี่ห้าเกินพื้นฐานก็ดีนะพี่มันไม่ชิน เซตกล้องเรียบร้อยนะครับผมกล้องสามตัวติดหมวกหนึ่งมาดูกันว่าวันนี้ใครจะล้มเยอะ
ก่อนที่คุณจะพูดคุณดูชุดผมก่อนครับชุดผมแบบพร้อมมาก
พร้อมมากรองเท้าเสื้อชุดขาดอย่างเดียวน้ำ
ตาม ตาม skill
ตะคิว ขาดตะคิว
หา skill ครับ
แล้วก็น้ำน้ำที่จะกิน
แล้วก็น้ำครับไม่มีน้ำ พี่ว่าขี่ไปซื้อน้ำก่อนไหม
พร้อม สองร้อยเมตร ปวดแขนครับ ดู เรียบร้อย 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 ไม่เหลือครับ ไปตามลายนี้ได้ปะเขาก็ขึ้นนู่นนะพี่เนาะเข้าร่องนี่เราก็ขึ้นนู่นเนาะ ล้อหลังมันติด
ได้ได้ โอเคไปเลยไม่ล้มไม่ล้ม
เอาใหม่หนึ่งสอง
ดับดับก่อนดับก่อน
จะเอาล้อหน้าเข้าร่องยังไงวะผมไม่ได้พี่ติด
ไม่ล้มไม่ล้ม ดับอยู่
เดี๋ยวความหมายคือจะเอาล้อหน้าไปร่องยังไง
เดี๋ยวพักก่อนต้องถอยหลังหน่อยนึงปะ
หลังมันติดพี่
ไม่โยกโยกหน้าแล้วก็ถอยหลัง
อ๋อหันตรง
หันตรงหันตรง โยกก่อน
หนึ่งสองสามอึ๊บหนึ่งสอง เออล้มล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มพี่จับอยู่พี่
หนึ่งสองหนึ่งสอง ไม่ได้
ไม่พี่จะสไลด์ดึงท้ายลงหน่อยนึง
อึ้มหนึ่งสอง อึ้มหนึ่งสอง โอเค
แล้วก็ได้เอาเอา
นี่ไปติดตรงนั้นโบวิด ตกร่องเลย โอ้
ไปไปไป
โอ้ โอ้
หนึ่งลูกครับ เรียบร้อย
โอ้
ไปยอดเลยไปยอดเลย เจนก่อนเลยครับ ทันวัฒน์ทัน
เอาคุณไป <laughs> มันไปนี้ ดูเจ้าถิ่นครับ เกือบ
ไปยังไงวะ
เกือบเกือบเกือบแต่ว่าตรงนี้ผมว่าโอเคกว่าพี่
มันมันลื่นนะเนี่ย
ใช่ไหม
ฝั่งนั้นอ่ะ
เอาอันนี้ป่ะ อันไหน
นี่แหละรอบนี้แหละ
ลองนี้ อย่าว่าขี้ ไปไป ไปไปผ่านแล้วผ่านแล้ว ได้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  โอ้ เอ้ กลับเธอแล้ว กลับได้แล้ว โอ้ โห เหนื่อยใช่ไหม โอ้ โอ้ นึกว่าไอ้ตรงนั้น ท่านผู้ชม สุดยอดมากอย่ามาอีกทริปต่อไปเชื่อผม เอาขี่ไปไม่ได้พี่ เอาเขาปิดไว้เหรอ อ๋อ ไม่คือ ยากเลยทีนี้ จะเลี้ยวรถยังไงวะ
มันมองหน้าวะ
ไม่จะเลี้ยวรถยังไงตอนนี้
แต่ตรงที่ลุงเขาจอดอยู่อ่ะ
ตรงนั้นเหรอสวยพี่
อ่า
ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้ว ภูโปก อันนี้ยังไม่ถึงยอดนะครับเมื่อกี้ขี่ไปยอดตรงนู้น ตรงนู้น เราเจอเจ้าถิ่น วัวกับควาย อยู่โน่น มองหน้าเลย จบครับ ไม่ถึงก็เลยได้อยู่ตรงนี้ ช่างเตย รีวิวอยู่ มาดูนี่ วิว ของมึงเลยครับ ทั้งวัวทั้งควายพี่ เหมือนควายเผือกอะ สวยครับตรงนั้นก็สวย นู้นเห็นไหม อ่า ตรงนี้เราตอนนี้เราจะนอนพักก่อน เราเกือบไม่ได้เอาน้ำมา เกือบไม่ได้เอาน้ำมานะครับ เดี๋ยว วิวสวยๆ โอ้ยบอกมา ไม่ได้บอกผมโอ้ขอบคุณครับ โอเค เมื่อกี้เราเจอเจ้าถิ่นนะครับพี่ เขาเจ้าขึ้นลายให้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเพราะเราขึ้นไม่ไหว สุดยอด ว่าแล้ว จบไปแล้วครับสำหรับทริปนี้ ลุย ภูโปก เรียบร้อยครับสองหลุม เสร็จเลย มีร่องมีรอย ตรงนี้ รอยแรก นี่เลยร่องรอย นี่ มีรอยแล้ว เอาอยู่ครับเอาอยู่คนละเทคเอาอยู่สปอนเซอร์ต้องเข้านะ ให้ผมนะ <laughs> ตาสัญลักษณ์ <laughs> ดูครับสภาพ เรียบร้อยทริปแรกและทริปเดียว และทริปสุดท้าย พอครับ วันนี้เดินทางกันต่อ ไปหาดึงหน้าสักหน่อย บ๊ายบายครับภูโปก ไม่เจอกันอีกแล้ว พอละบ๊ายบายครับ